เสือสมิง เป็นเรื่องไสยศาสตร์เวทมนต์คาถาในสมัยโบราณ ที่ล่ำลือกันมานานกล่าวกันว่าเสือสมิงก็คือเสือที่เคยกินคนมามากมายจนถูกวิญญาณของคนที่ถูกกินเข้าสิงจนสามารถแปลงร่างเป็นคนได้บ้างก็ว่าเสือสมิงคือผู้ที่มีวิชาอาคมของเดรัจฉานวิชาสามารถแปลงกายเป็นเสือได้เมื่อนานวันเข้าวิชาที่ได้เรียนมาจะมารวมกันจนทำให้ผู้ถืออาคมนั้นกลายร่างเป็นเสือสมิงแต่จะเป็นเสือสมิงสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อเสือตัวนั้นได้กินมนุษย์เข้าไป และจะทำให้ไม่สามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกเลย บ้างก็เรียกประเภทคนเป็นเสือนี้ว่าเสือเย็น และมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสือสมิง ทั้งสองประเภทนี้ไว้มากมาย เรื่องเล่าของชาวไทยพวน เล่าเรื่องของคนที่กลายเป็นเสือไว้ว่า มีเจ้าอาวาสวัดหนึ่งอายุมากแล้วเป็นคนเรียนวิชาอาคมแก่กล้าและเป็นคนไม่ชอบอาบน้ำแต่ก่อนวัดนี้ก็มีพระเณรและเด็กวัดอาศัยอยู่ด้วยหลายคนต่อมาก็ได้หายไปทีละคนจนเหลือเจ้าอาวาสเพียงองค์เดียว วันหนึ่ง พ่อค้าคนหนึ่งเดินทางมาจากในเมือง ได้ขออาศัยวัดนอน ชาวบ้านได้เตือนว่าเจ้าอาวาสวัดนี้เป็นคนที่ชอบเล่นคาถาอาคมเป็นอย่างมากให้ระวังตัวเอาไว้ พ่อค้าก็ถือดีว่าตัวเองก็มีคาถาอาคมเหมือนกันจึงขอไปนอนในวิหาร เจ้าอาวาสก็เข้ามาคุยอยู่ด้วยจนค่ำจึงกลับกุฏิ พอตกดึกเจ้าอาวาสก็มาตะโกนถามว่าหลับหรือยังถ้ายังไม่หลับก็ออกมาคุยกันหน่อย พ่อค้ารู้ทันทีจึงไม่ออกไปแล้วเอาตอกไม้ไผ่ที่ตัดเอาไว้มาสานเป็นรูปควายทำพิธีเสกคาถาให้เป็นควายธนูอยู่คู่ใหญ่ ต่อมาเจ้าอาวาสก็เรียกอีกพอพ่อค้าไม่ยอมตอบ แล้วได้ยินเสียงคล้ายเสืออยู่หน้าประตูวิหาร ก็รู้ว่าเป็นเสือเย็นออกล่าเหยื่อ จึงปล่อยควายธนูออกไป มีเสียงควายธนูสู้กับเสืออย่างดุเดือด ครู่หนึ่งจึงได้ยินเสียงเสือร้องอย่างเจ็บปวดขณะวิ่งหนีไป พอรุ่งเช้าออกไปดูเห็นเสือตัวหนึ่ง นอนตายอยู่ไม่ไกลวิหารและหลังวิหารก็พบกองกระดูกของคนและสัตว์เป็นจำนวนมาก มีเรื่องราวของเสือเย็นอีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งเป็นตำนานของอำเภอเขาสมิงในจังหวัดตากกล่าวกันว่าเขาเล็กๆลูกหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างไกลจากตัวอำเภอประมาณสามกิโลเมตร ซึ่งเป็นต้นเหตุให้อำเภอทุ่งใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ในสมัยรัชกาลที่ห้า ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นอำเภอเขาสมิงในวันนี้ ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งหมกมุ่นในคาถาอาคม ได้ทำพิธีเสกของไสยศาสตร์ขึ้นสองอย่าง อย่างแรกเรียกว่าน้ำมันสมิง เมื่อนำมาทาตัวแล้วจะกลายเป็นเสือสมิงได้ อีกอย่างหนึ่งคือน้ำมนต์เพื่ออาบร่างของเสือสมิงให้กลับมาเป็นคนได้ ต่อมาเขามีความแค้นกับเพื่อนคนหนึ่งถึงกับต้องการฆ่า จึงเอาน้ำมันสมิงมาทาตัว แต่ก่อนที่จะทาได้นำน้ำมนต์ไปให้ภรรยาไว้ แล้วบอกว่าถ้ามีเสือเดินมาหาให้เอาน้ำมนต์นี้สาดลงบนตัวเสือ แล้วเสือก็จะกลับเป็นคนตามเดิม ครั้นล้างแค้นเพื่อนได้สำเร็จกลับมาหาภรรยา แต่พอภรรยาได้เห็นเสือก็เกิดตกใจ มือสั่นทำขันน้ำมนต์ตกหกหมด เขาจึงกลับมาเป็นคนไม่ได้ เกิดความเสียใจอย่างมาก นั่งร้องไห้จนตาย กลายเป็นภูเขา ผู้คนเรียกกันว่า เขาสมิง มาจนวันนี้ อีกตำนานหนึ่งกล่าวว่าภูเขาลูกนี้แต่ก่อนเป็นที่อยู่อาศัยของผู้ที่แก่กล้าอาคมจนไม่สามารถอยู่ร่วมกับผู้คนในหมู่บ้านได้ ต้องหนีออกมาปลีกวิเวก ชายคนนี้มีเชื้อสายของเขมร ชื่อว่าสมิง มีวิชาแปลงร่างเป็นเสือสมิง แต่ก่อนชายคนนี้ที่จะมาหมกมุ่นในไสยศาสตร์นั้นเป็นคนถือศีลไม่กินเนื้อสัตว์ เมื่อเป็นเสือสมิงจึงเป็นเสือที่ไม่กินเนื้อ แต่ก็เกิดความเหงา อยากเจอเพื่อนมนุษย์จึงใช้เถาสะบ้า ซึ่งเป็นเถาวัลย์อย่างหนึ่ง โหนตัวข้ามแม่น้ำตาดไปรวมกับชาวบ้านฝั่งตรงข้าม ในชุดมีผ้าคาดพุง ถือไต่สำหรับจุดไฟอันใหญ่เอาไว้ในมือ ซึ่งชาวบ้านก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นในวงเล่า แต่สังเกตเห็นความแปลกบางอย่างของเขา คือเป็นคนไม่มีเงา และต้องมีไต่ไว้ข้างตัวอยู่เสมอ อีกทั้งเสียงหัวเราะของเขายังกระหึ่มเกินกว่าเสียงคน และไม่มีใครเคยเห็นบ้านของเขา แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อสมิงมาที่หมู่บ้าน พืชพันธุ์ธัญญาหารได้เกิดผลดีกว่าที่เคย บางปีฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลาก สมิงก็จะเตือนชาวบ้านให้รู้ล่วงหน้า ปีที่ฝนแล้ง สมิงก็เตือนให้เก็บน้ำไว้ใช้ มีความห่วงใยชาวบ้านเหมือนเป็นคนในครอบครัว ต่อมามีเรือสำเภาลำหนึ่งเข้ามาในแม่น้ำตาด เสากระโดนเกี่ยวกับเถาสะบ้าที่สมิงใช้โหน ทำให้เรือผ่านไปไม่ได้ นายเรือจึงสั่งให้ตัดเถาสะบ้าออก ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามขึ้น ท้องฟ้ามืดมัวอย่างรวดเร็ว พร้อมกับพายุก่อตัวขึ้น ก่อให้เกิดคลื่นลูกใหญ่ซัดสาดเรือสำเภาจนพลิกคว่ำ จากนั้นชาวบ้านก็ไม่มีใครพบกับสมิงอีกเลย นอกจากนี้จะได้ยินเสียงโหยหวนคล้ายเสียงของเสือจากฝั่งตรงข้าม ชาวบ้านต่างอาลัยโหยหาสมิง ชายที่ไม่มีเงา ผู้ไม่เคยปรากฏตัวในตอนกลางวันและไร้บ้าน จึงรวมกันสร้างศาลเล็กๆไว้ที่ริมตลิ่งเถาสะบ้า และทำพิธีบวงสรวงเชิญวิญญาณสมิงให้มาสถิต หากมีข้อมูลไหนผิดพลาดหรือตกหล่นประการใด ผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ